อ้าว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  ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วครับ Supansa มาแล้ว
อ่า เฮ้ยไปไหนไปไหนมา โอ้อาบ อาบน้ำสวยจังเลยนี่
อ่า
อ่าสวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ โอ้วันนี้สาวน้อยเราอาบน้ำตัวดำเลย
วันนี้จะพาไปทำงานหน่อยวันนี้
ทำงาน
ไปช่วยรื้อกระชังปลาหน่อยวันนี้ Supansa นี่จะไปช่วยทำได้ไหม
จะไปช่วยทำหรือไปช่วยป่วนนี่ฮะ
กดไลค์กดแชร์นะครับแม่ๆครับผม
อ่ะ อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
โอ้
ดูดูกอดคอป้าพ่อหนูอยากไปทำแล้ว
โอ้
<laughs> ไปโอ้ดึงคอดึงคอพ่อไปช่วยงานแล้ว
โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สา
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปไหน
ดูสิ ดึงคอพ่อไปไหนเอาไปทำงานไปทำงานพ่อ <laughs> สาน้อย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่
โอ้รู้มาก อ้าว
มานี่เออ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 
นี่นี่ เออเออโอ้โหดูดูดู เอากล้าลงไหมกล้าลงน้ำไหม อู้ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาเอาค่อยค่อยค่อยๆสา ค่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดึงพ่อขึ้นมานึกว่าแต่จะลงน้ำกับพ่อ <laughs> ดึงพ่อลง ดึงพ่อขึ้นมาจากน้ำเอา เอาหนูจะลงเองเหรอ <laughs> อาสาโอ้ดูดูดู สนุกใหญ่เลยโอ้โห โอ้โห โอ้จะลงจริงๆนะนั่นจะลงจริงๆนะนั่น
อย่าลงไป
สาลึกนะ
ลึกลึกลึก
ดูดูเอ้ยจะลงจริงๆนะ โอ้ดูดูดูชอบใจใหญ่เลย โอ้โอ้ดูดูโอ้
เอ้ย
โอ้ นี่กะ โอ้โหดูทำดูทำทำอะไรแบบนั้นเออเออ เออโอ้ เออ ตา เออ สนุกสนุก สนุกเขาเลยนี่
ไปช่วยเอากระชังปลาขึ้นก่อนไป
โอ้โห โอ้ เออสนุก โอ้ เอาเอา
ไปช่วยกระชังปลาขึ้นก่อนปะ
เอา โอ้ยังยังติดใจอยู่ อ๋อถอยหลังขึ้นโอ้ถอยหลังขึ้นเนินอีกโอ้โอ้ถอยหลังขึ้นเนิน
มามามา
นู่นไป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 ไปตามพ่อ
มาเร็วมาเร็ว ช่วยลูกโปะทำงานเร็ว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 
ไปฮึบเออไปแล้วไปแล้ว
มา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 
เดินตามพ่อต้อยๆเลย ครับไปแล้ว ดูดู เออพ่อวิ่งหนี <laughs> ดูครับดู อ่า นี่ ก็จะ มาโอ้ดูสิภาษาทำ <laughs> ดูสิดูสิ ดูทำดูทำ ไม่ทำอะไรอย่างนั้น <laughs> โอ้ดู ลึก สะโค้ย เออเออนั่น โอ้คิดดื้อ นี่แหละดื้อไม่ฟังใครเลย มีการเช็คด้วยนะครับโอ้ดูดู เด็กนะครับนี่มาช่วย ลุงโป๊ะนี่เร็ว ขึ้นมาขึ้นมา กระปลาของเราหมดแล้วนะครับอ่า ก็จะ เอาออกนะครับ อ่า นี่พ่อทำงานแล้ว เออ เออ อ่าอ่า อ่า โอ้ ดูดู ดูสิ เอา เออ มาช่วยยกเร็วมา
ทำงานทำงาน ทำงานทำงาน
อ๋อ ครับ เอา ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้พ่อทำงาน
เดี๋ยวเล่นเล่น ทำงานเนาะ
ทำงานเออยกมายกมายกมาแน่จ้ะ เออยกมาถือมาเออเออ เอา โอ้ยช่วยดูดู อ๋อทำอะไรนั่น สาถือมาหน่ะเก็บมาเก็บมา เอา โอ้ยทำไมเดินตัวเปล่าไปอย่างนั้นเดี๋ยว โอ้ดูดูดู เออ โอ้ช่วยดัน ดูดูทำ
มามาทำงานแล้ว
ทำงานก่อน
เก่งรุดอย่าดึงเก่งพ่อ เดี๋ยวเก่งหลุดเดี๋ยวเก่งหลุด
ดูดูดู มาช่วยทำงานหรือมาช่วยป่วนเยอะนี่นะ จะมาทำงานหรือจะมาช่วยป่วน เออ โอ้ยโอ้ยสายาปะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เนี่ยเนี่ย
ดูสิดูสิ
โอ้มีปลาด้วย
เอา
ดูปลาไหม ไหนปลา
ก็ ก็หนึ่งบ่
ปลาอะไร ไหนปลาอยู่ไหน
เอา ไหน
เอาปลามาต้มกินก่อน
เอา โอ้ยสา เอาหาย โอ้นี่ โอ้ย สา
เฮ้ยปลา
เออ เออ
ปลา
เออ
เห็นปลาไหมนี่
เอายาเตะสา โอ้ดูดูดูพังเข้าโค้งแล้ว
เฮ้ย
สาแมว
เฮ้ย
เอ้ยสา ไม่ใช่ลูกบอลนั่นน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปลาดิ
นี่มาดูปลาพ่อ
ได้ปลาได้ปลาได้ปลาเนี่ย ได้ปลาเนี่ย นี่นี่ปลาเห็นไหม ปลาปลา โอ้
โอ้ดูก่อน
โอ้
โอ้ดูดู
โอ้
เอ้ยจะเตะพ่อ สา โอ้ดูดูดิโอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ไม่สนใจอะไรแล้วโอ้ดูดูดูทำแบบโอ้ เออ
ได้ปลาได้ปลา
เออ เออ
โอ้
เออเออแตกหมดเออ
อ่ะปล่อยเลยปล่อยปลาไปปล่อยปลาไป
อ่ะปล่อย ตัวเดียวนะครับ
ต้องเอาปลา ต้องเอาปลา
โอ้ดู สาลึกอย่าลงสา
โอ้โอ้
เอาเอาจะลงไปจริงๆนะ
ไม่ต้องลง
จะลงไปตามพ่อจริงๆนะ พ่อขึ้นมาพ่อ ดูดิ โอ้ดูจับดึงขึ้นเลย
เอา
สา ดู
มามาเร็วมาเร็ว
โอ้ดูดูดู
มา
ละมุนมากเลยนี่
มา เก็บของเก็บของ เก็บของลูกเก็บของไม่เอา
เก็บไม่เตะไม่เตะ โอ้ยดูสิ
เออ
สาที่ดื้อจังนี่ดูสิดูสิ อ๋ออ๋อ โอ้โหเตะกันเลย พ่อเป็นคนเก็บลูกเป็นคนเตะทิ้ง อ่ะ โอ้ย โอ้ย มาลงมา
เก็บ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 ทางแล้ว โอ้ยมาช่วยป่วนแล้วมาช่วย อะไรนี่ฮะ
มาช่วยงานหรือมาช่วยป่วนนี่ฮะ
โอ้ อะไรอย่างงี้นี่
เอาเอาเตะหมดเลยตอนนี้
ปลาหมอตัวใหญ่เลย ไหน มาดูดิ
ปลาหมอหรือปลานิ่นเดี๋ยว สาดูซ้ำดิ ไหน ดูสิ
อันนี้จะบอกเด้อ
หมอครับ
ฮะ
เตะอัว
แย่งนะไอ้จะบอกจิ
ครับ
ปลานินปลานินอันนี้บอก
อีปลาหมอ
เดี๋ยวปล่อยสะใหญ่ปล่อยสะใหญ่
เอาไปโปะ รอหอมให้สาดูสิ โอ้ยอะไรแบบนี้นี่ โอ้ย นู่นนู่นกังหันกังหัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดูดิดูดิ สา <laughs> พอวิ่งหนีแล้วมัน <laughs> เอ้ยละวุ่นมากเลยภาษานี่ เดี๋ยวดิวิ่งตุ้ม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 เลย เอ้ย โดยจะปอสะมวย เออที่ดื้อยังนี่
ฮะ
โอ้สองตัว
พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะตามเนาะ
อ่าครับอ่า
โอ้เล่นแค่นี้แล้วโอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ช่วยหรือไม่เรื่องนี่
ไม่ช่วยไม่ช่วยแถมปวนอีก
อะ โอ้ อันนี้ไม่ไหวเลยอย่างงี้นี่
พอแล้วพอแล้วถอยเลยอ่าเฉียงอีกเฉียงอีก
ไม่เล่นแล้วนี่
<laughs> มีเฉียงพ่ออีก
ปิดคลิปดีกว่าครับโอ้ไม่ไหวแล้วอย่างนี้
โอ้ยังไม่อยากปิด <laughs> ยังไม่อยากปิดคลิป
ฝากกดไลค์ กดแชร์
กดอะไรกดอะไร อย่าเอามาสา
กดติดตาม
<laughs>
ในช่อง
ชอบอะไร
Family SRITHAPTHAI
เออเออเออ
อะไรห้องติ
เออ
ครับบ๊ายบายโว้ยต้นไม้
นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ต้นไม้พ่อโอ้ยั
บ
บายครับผม Let's go.